อุมุชเปอร์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็มีแผนจะไปบริจาคน้ำนะคะ ที่บ้านหัวฮะค่ะ ซึ่งวันนี้เรามากัน3ภาษานะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยอซองอ
น้องยงค่ะ
ยอซองยอซอง
ยองยองยอง
ภาษามองครับ
<laughs> หนูพูดไม่ค่อยเป็นนะ อันนี้พี่เชื่อ
คนจีนครับ อาหลงครับเฉินหลง
ทักทายไปพั
นี่ฮาว
หนีเห่านะคะหนีเห่าไม่ใช่หนีเห่ามานะคะหนีเห่ามานี่คือคุณสบายดีไหม
ใช่ครับ
ใช่ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวหนูจะให้ดูค่ะว่าข้างหน้าเป็นยังไงนะคะ หนูตอนนี้คือดินน่าจะสไลด์ใหม่ค่ะ แล้วก็เขาต่อท่อประปามาใหม่ๆสดเลยนะคะ ก็หวังว่าจะไม่สไลด์มามากกว่านี้เนาะ นี่เขาต่อท่อประปาแล้วเนี่ย เขาเอาน้ำมาจากไหนก่อน นี่ค่ะ ทุกคนตอนนี้เราก็เข้าสู่หมู่บ้านหัวฮาแล้วนะคะ อันนี้เหมือนจะล้มแต่ก็ยังมี ต้นไม้บางส่วนที่รองรับไว้อยู่นะคะ นี่ถนนค่อนข้างที่จะลื่นนะคะ เพราะว่าเมื่อวานฝนตกทั้งคืนค่ะ ลื่นไม่ลื่นต้องถามคนขับค่ะ ลื่นไหมคะ
ลื่นครับ
ลื่นเนาะ
แต่ว่ายังไปได้อยู่
อย่าไปได้อยู่ไป ภาวนาว่าขอฝนอย่าตกนะคะ อย่าเพิ่งโกรธใครเลยนะคะ ให้เราไปก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าตกมาปุ๊บถนนลื่น เราไม่รู้ว่า
ให้เรากลับมาก่อน
<laughs> คือมันมีดินสไลด์อะไรพวกนี้ด้วยนะคะ เราขอให้แบบเป็นการ ไปส่งมอบน้ำแบบให้มันแบบผ่านพ้น รั้วรุ่นรั้วค่ะนะผ่านพ้นไป
ลุล่วงไปได้ด้วยดี
<laughs> เฮ้ยเนาะ โอเคอยู่เนาะ ใช่ไหมพี่ โอเคอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถนนโอเคอยู่ใช่ไหม <laughs> ก็นี่ค่ะ อันนี้ก็จะแบบ ขี้ดินนะคะ ก็เป็นแบบนี้ตลอดทางค่ะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะลื่นหน่อยนะคะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้แถวๆนี้ก็ ตรงนี้ก็จะลื่นหน่อยนะพี่ เพราะว่ามันมีแบบขี้ดิน ที่มันแบบ มันยุบลงไปอ่ะเขาเรียกดิสไลด์เหรอ เขาเพิ่งสไลด์แล้วก็เขาเพิ่งเอาออก เนี่ยแหละ ตรงที่หนู มาวันนั้นหนูขับรถล้มอ่ะ
อืม
มันลื่น ทุกคน โอเค ว้าว ดูน้ำ ทุกคนคะ อยากจะบอกว่าท้องฟ้าสดใสมากค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะใกล้จะถึงหมู่บ้านแล้วค่ะ ก็มีอุปสรรคหลายที่มากนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่า มันลงยากค่ะ <laughs> หมายถึงลงจากรถอะค่ะ ยากหน่อยนะคะ
เฮ้ย
ทุกคนเราถึงหมู่บ้านหัวฮาแล้วนะคะ จอดตรงกลางหมู่บ้านเลยค่ะ
นี่ใช่ไหม
ตรงนี้เลยค่ะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะ พาหาพี่เขา จอดตรงนี้เลย
จอดที่นี้มันจะไม่นะ
ทุกคนคะตอนนี้ก็คือเราก็มาถึงที่หมู่บ้านของ หัวฮะแล้วค่ะ ซึ่ง <laughs> เราเดินมา <laughs> ให้พี่เขาขับตามมานะคะ เพราะว่า ชาวบ้านน่ะ น่าจะไปทำสวนบางส่วนนะคะ แต่ว่า เราขอเอาของมาไว้ที่นี่ก่อนนะคะ ตัวเล็กมาก ดู อาทิแม่ แต่ก็เอาพ่อมือหล่อเลย หวานน้ำยา เด็กน้อย ทุกคนคะ <laughs> ทุกคนรถพี่เขาจะตกลงไปแล้วอ่ะ เกือบแล้วอ่ะ อีกนิดเดียวอ่ะ
啊，我คิดว่ารถไฟเนี่ย
ดูสิ ถอยรถไม่ได้อ่ะ ทำไงอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ใครจะดึงให้อ่ะ
เดี๋ยวกันย้อนอะไรเนี่ยคือย้อนไปเลยที่ดีได้ไปเลยนี่นะ ไปเลยที่จะปีอ่ะ
กลับได้ไหม
เนี่ยลีได้จีทองที่ปะ
นี่ค่ะทุกคนประสบการณ์อีกนิดเดียวก็คือจะตกลงไปข้างล่างแล้วนะคะ
เป็นอีสานเจ๊กัน
เกือบจะได้ย้ายสำมะโนครัวอยู่ตรงนี้
จะได้ย้ายสำมะโนครัวแล้วเนี่ย ที่นี่นะคะก็คือที่ที่พี่อันแน่เคยมาติดนะ
กินเขารักสาวเด็ก
ที่การช่วยกันดึงนะคะ
ได้แล้วกัน
ช่วยกันดึงไหนเชื่อ
เราเพชรกันหรือพี่มั้ง
ทุกคนอันนี้ก็คือใส่เก็บนะคะ ใส่ตรง
รู้ร้อยเหลือร้อยแต่เนี้ย
ไม่ได้ใส่เยอะนะใส่เยอะ พอแล้ว
บ้าบ้าเออบ้าบ้า
ใส่ข้างหลังด้วยไหม
ใส่สี่ล้อเลย
ใส่ทั้งสี่ล้อเลย
ว่าล้อไหนที่
ทุกคนค่ะ สุดท้ายมาก็เกือบตกค่ะ <laughs> นิดเดียวก็เกือบจะตกแล้วเนี่ย
จอบหรือว่าเสมเสมหรือว่าจอบไม่รู้
บอกป้าเนี่ย ดูเนอะนาดิกูนาดิมาก็จัดเจอมาก็จัดเจอกัน
ยังจะเอาเสียมใช่ไหม
เดี๋ยวพวกก็กูจะก็ว่าเลย มันมาจ้าเนี่ยเดี๋ยวเราคุยว่าใส่
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านแล้วนะคะ เอาน้ำแจกชาวบ้านค่ะ ซึ่งชาวบ้านบอกว่าก็
อาจจะจาน
<laughs> นี่นะคะ น้ำก็คือยังไม่มีกินนะคะ ก็มีทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็ชาวบ้านค่ะ แล้วก็ คือ ไม่มีใครมาแจกถึงในหมู่บ้านนะคะ
อันนั้นมีแยกเป็นบ้านไว้เลยใช่ไหมฮะ หรือว่ายัง
เนี่ยต้องถามนะคะ
กองไว้ถ้างั้นเราเรียงแถวเราส่งกัน
นภาน้ำนี่ก็คือถ้ามีอีกนี่ก็คือต้องการอีกใช่ไหม
หันหน้ามา
คะ ต้องการอีกใช่ไหมคะ
ต้องการอีก
เพราะว่า
ยังไม่พอค่ะ
ยังไม่พอน้ำกินไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ ก็ตอนนี้เรามาแจกวันนี้ก็น่าจะบรรเทาได้ชั่วคราวนะคะ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวจะหมดเลยบิดร้อนใช่ไหม
เดี๋ยวเจ้าของเหนื่อยจนแบบ
เหลือไว้2แพ็ค
ครับผม
เพราะว่าไปกินหลังพี่ปิ๊ก
นึกว่าหมด
นี่ค่ะทุกคนชาวบ้านก็ มาเอาน้ำแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าที่นี่ไม่มีร้านค้าแล้วนะคะ เด็กๆจะกินขนมก็ต้องออกไปซื้อข้างนอกไกลมากค่ะ และเด็กๆเยอะมาก นี่ค่ะทุกคนนี่นะคะ เหตุผลที่ต้องมาถึงในหมู่บ้านนะคะ เพราะว่าขนาดมาในหมู่บ้านก็ยังต้องมาแบกนะคะ <laughs> จะให้เดินแบบ10 กิโลเพื่อไปแบกอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งมันก็ แบกได้แค่แพ็ค2แพ็คนะคะ นี่นะคะทุกคน เตอร์คีเซอร์เอ็นนอร์กา นี่ค่ะ
จับเลือกเนอะ
จับเลือก เออ